สาม
เข้าเคอเด้อลูกนี่เร็วๆนี่นี่แหละตั้งอยู่
เฮ้ย เรียน
มืดจัง มืดแล้วบ่เห็นเลย
แขน ดีนะดีฮะดีนำนางได้หาทิศทาง นี่จะมาเขาเวียงมือเขามันบ่ตรงนั่น เออ นี่
ปิด
ลูกลุ่มให้ลูกลุ่มตีตีเลย
มื้อนี้มาแข่งเปตองนะคะ
แม่ลูกลุ่มพอทุกลุ่มเลย
ซ้อม รอแข่งวันกีฬาอบตสิบเก้ายี่สิบนี่ค่ะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
หมดยังหมดยัง
หมดแล้ว ทางนี้หมดแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เตะมาเตะมา หึ
สวยสวย ปล่อยไปกินจะห้องเขาได้
แน่
เขาน่ะได้
มืดแล้วเนาะ
เอออยู่นะ
อืม
เดี๋ยวจะเล่นนี่ก่อนเล่นเปตองอยู่ ให้หนูเล่นคนเดียวก่อน
มืดเดี๋ยวไปเห็นหุ่งเลย
เอา
มืดแล้ว
เอา
ไม่ได้ไฟ
เก็บก่อน
รถได้นะ
ไปก็อยู่พุ่น
โยนนี่ก่อน
เออ
วันนี้เราบอกแกเนี่ยพูด
แล้วมือเกี่ยวไผ่ไหม
เอา
สปอร์ตไลท์เหรอ รถไฟรถมีได้มาได้
เดี๋ยวต่อนี่บอกให้
เออ
ต้องไฟรถไม่ได้ต้องไฟซองลง
เตะมาเตะมา
ไฟรถมันมีได้มัน
เตะมาเลย
มันสะท้อน
ได้อยู่ได้อยู่
เป็นละลาย
ที่ไหนนะดูก็
เตะมา
โอ้ยไปโพด
พูดเลย
ไปเก็บเอาไปเก็บเอา
รีโมท
เทปยุ่งเงี้ยเด้อ
ตีให้สปอนไล่ ปีอยู่ห่างกับเพื่อนมาตีให้แล้ววะ
รถนะ
ฮะ
ตัดตัด
ว้าปีอยู่ห่างอยู่เลย
เอาบังเข้าไปนี่ โจงโจงแต่เข้าไปได้แค่
ขอให้มันได้ดิ้น
ไว้
จอเขาจอเขาต้องเรียนเปิดไฟเรียนเนี่ย จอเขานั่งนักเขานะ
เขาว่าใช่ไหมเสาร์อาทิตย์นี่มาซ้อมเป็นไว้คือบ่าย บ่ายสามกว่าสินะ
ไปสามโดดเนาะ
เออวันนั้นเสาร์อาทิตย์นี่ ที่ว่าน
เฮ้ย เออ ตาม
จากกระเบิดแล้วบ่
หมดแล้ว
จะว่านัดกันมาดิ้นเลย
เดี๋ยวก่อนนั่งรอก่อนนั่งรอก่อน
แต่จังสิดิ้นหลายเสีย
เออเสาร์อาทิตย์จะนัดมือว่างมากกับมาเล่นเต็มเต็มจักมือ
เออ